สวัสดีค่ะ เช้านี้เช้าวันที่เจ็ด เจ็ดอะไรคะมิเจ็ดกรกฎาคมนะคะ
อืม
แตงกวาปลูกบนคันนาของเรานะคะ ได้เก็บผลผลิตชุดนี้เป็นชุดที่สองแล้วนะคะ ชุดแรกอ่าพ่อบ้านเก็บไปแล้ว วันวันไหนคะ วันศุกร์
อืม
เก็บไปแล้วรอบแรกคือวันศุกร์นะคะ อันนี้คือรอบสองนะคะ นี่ค่ะ แตงกวาปลูกบนคันนานะคะ ปลอดสารปลอดภัยค่ะ อายุ สี่สิบห้า วันได้เก็บกินแน่นอน
สามสิบวันก็ได้กินแล้ว
ไม่สิเท่ากัน สี่สิบห้า วัน เดือนกว่า
อ่ะ
ค่ะ ตัดเลย
ถ้าสมบูรณ์มันจะเดือนหนึ่ง
นี่ นี่ค่ะ สวยงามเลย ลูกสวยมาก อันนี้คือไม่ได้ฉีดยาใดๆเลยนะคะ
เอาไหมลูกนี้
เอาลูกไหนคะ มาค่ะ เก็บเลย นี่นี่จะ
ยาว
ยาวสวยงามเลยค่ะ แตงกวาของเราปลูกบนคันนานะคะ ไม่ต้องรดน้ำเลย รอน้ำฝนอย่างเดียวค่ะ ลูกข้างบนนั้นด้วยไหมคะ ลูกนั้นค่ะ
นี่เหรอ
อ่าฮะ
ยังไม่แก่
แตงกวาทำไมต้องรอให้แก่ <laughs> มันยังไม่ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
มันยังไม่ใหญ่มันยังไม่ใหญ่ไง เสียดาย นะ
มันจะมันจะตอนเย็นมันจะไอ้นั่นไปไหม นี่ค่ะ แตงกวานะคะ เลือกตัดเอาแต่ลูกที่โตแล้วนะคะ
อื
นี่
ม
ยังสวยเลย ลูกนี้สวยมาก ยาวใหญ่มากเลย นี่ค่ะ แตงกวาปลูกบนคันนานะคะ ไม่ต้องรดน้ำค่ะ อาศัยน้ำฝนนะคะ นี่ โอ้มีแต่ลูกโตๆ แตงกวา อายุประมาณ ถ้านับเป็นเดือนก็หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ เราจะเริ่มได้
หนึ่งเดือนก็ได้แล้วถ้ามันไม่
เราจะเริ่มได้เก็บผลผลิตนะคะ แต่ถ้าต้นไหนที่แบบว่าเราปลูกแล้วมันสมบูรณ์จริงๆ หนึ่งเดือนก็คือได้เก็บแตงกวากินเลยนะคะ ความดกนะคะ ดูความดกก็เอาเรื่องอยู่นะคะ นี่นี่ก็จะมีทุกรุ่นนะคะ มีเล็กมีใหญ่แซมกันไป เพราะว่าเขาเป็นเรื่อย
วิธีดูแลนี่เห็นไหมต้องเอาใบแก่ออกมันจะได้ไม่
ๆ วิธีดูแลนะคะ
มันจะโล่งอืมมันจะโล่งแล้วก็
ก็คือต้องเอาใบใต้ออก ใบที่มันแก่แล้วเหลืองๆแล้วนี่คือเอาออกนะคะ
ไปเริ่มสีเหลืองๆอ่ะเออ
เก็บค่ะ
เห็นรอยเห็นไหมร่องรอย
เราจะตัดให้โคนเขาแบบโล่งนะคะ ลูกนั้นก็เก็บได้เลยตัวนั้น
ป้องกัน ป้องกันญาติมะเร็งป้องกัน
ก็จะมีพอพอเราตัดลูกข้างล่างนะคะ
มะเร็งได้
ข้างบนก็จะมีลูกแตงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่โคนต้นก็คอยตัดใบทิ้งใบแก่ที่เหลืองแล้วแบบนี้นะคะ เราตัดออกไปเลยให้โคนต้นเขาโล่งโปร่งนะคะ นี่ค่ะ แตงกวาปลูกบนคันนา วันนี้เรามาเก็บผลผลิตแล้วนะคะ ออเดอร์ก็รัวๆเหมือนกันค่ะ นี่แป๊บหนึ่งก็ได้เยอะแล้วนะคะ ก็สักประมาณกี่ลูกสี่ห้าลูกก็จะได้โลนึงแล้วนะคะ
โอ้ยไปไหนนี่
เพราะว่าเราเลือกเก็บเอาแต่ลูกโตๆ ถามว่าแก่ไหมไม่แก่นะคะ เพราะว่า
เหลือง
แตงมันสมบูรณ์มันเลยลูกใหญ่มาก
เอาออกให้มัน นี่เห็นไหมมันเป็นแมงถ้าไม่ตัด
นี่ค่ะ ตัดเอาใบออกทิ้งไปด้วยนะคะ ตัดแต่งทรงพุ่ม ตัดแต่งทำความสะอาดโคนให้ด้วย ตัดเอาเลยค่ะ แก่แล้วอันนั้นน่ะ ทั้งสองลูกเลยค่ะ
ยัง
อืม ชับชับชับ
กันแรง โตขึ้นอีกนิดนึง
นี่ค่ะ ตัวให้โตขึ้นอีกนิดนึง คนตัดบอกว่าให้โตขึ้นอีกนิดนึงก่อน ให้เวลาโต เอานี้ล่ะ นี่ล่ะ
เอาลืมมือข้างเทิง ไหน
นี่ค่ะ ลูก
ไม่เอาเอาบ่
ยังไม่ ยังไม่พอเหรอ
อืม
อ๋ออ๋อ
ดูไหม
ไปดูต้นต่อไปกันนะคะ โอ้โห มาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงนี้ สุดยอดมากเลย กี่ลูกหนึ่งสอง
ลูกไม่สมบูรณ์
สาม สี่ ห้า หก หกลูกเลยค่ะตรงนี้
ต้นไม่สมบูรณ์แต่อยากออก เอาไหม
เออ เครือไม่นั่น เครือไม่ค่อยสวย
อืม
เนี่ยแก่หมดแล้ว ตรงนั้นก็แก่
มันเอาเปาะไอ้แปะอย่างนี้ลูกมัน
สั้นๆนะคะ แต่น่าจะหวานน่าดูเลยแบบนี้นะ
มัน
นี่
แล้งแล้วก็เจอแมงมา เจอไอ้พายุแรงแล้วก็หนอนลงก่อนฝนนะ
อืม ตอนเราปลูกคือ เราไม่ได้รดน้ำสองอาทิตย์ หลังจากที่ปลูกคือฝนไม่ตกเลย
ก่อน
มันเลยทำให้ เครือของไอ้เนี่ย เถาของแตงกวา เครือแตงกวานี่แกรนนะคะ ตัวนี้ละพ่อไม่พอเอาเหรอนี่
ยัง ไม่แรงไม่เก็บเลยอีกจุดนึง
เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บอีกนะคะ นี่ค่ะ แตงกวาปลูกบนคันนานะคะ เราปลูกเองกินเอง ความสุขก็คือนี่แหละค่ะ ได้เก็บผลผลิตได้ชื่นชมผลผลิตของตัวเองที่เราทำจากฝีมือของเราเอง แตงกวานะคะ แตงกวา ตัดเลย โอ้ นี่ค่ะ แตงกวา
ลูกนี้นะ
น่ารัก
มันต้องเอาแบบนี้
สวยสดใส
ดูสิ
ดูสิ โอ้ย ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่แหละค่ะ คือความสุข ความสุขตรงที่ได้ชื่นชมผลผลิต
ทุ่งนาอีหลี
<laughs> เขาบอกว่านี่ค่ะ ปลูกบน คันนา ทุ่งนาจริงๆ นี่ มองผ่านวิว นี่ ผ่านเครือ แตงกวาค้างแตงกวาไป ก็จะเป็นนี่แหละค่ะ ภูเขาทุ่งนา นาก็มีแค่หนึ่งไร่นี่แหละค่ะ ปลูกบนคันนา ฝั่งนู้นก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เป็นค้างเล็กๆอยู่ตรงนู้น แต่ตอนนี้มาเก็บแตงกวาก่อนค่ะ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ ที่เราเริ่มปลูกเร็วเนาะ เราเริ่มปลูกเดือนพฤษภาวันที่ วันที่สิบห้าพฤษภาใช่ไหมคะ ที่เราเริ่มปลูก เราได้เก็บ อ่า เดือนกรกฎาค่ะ
อืม ปลูกตอน
สิบห้ามิถุนาหรือกรกฎา
ปลูกสิ้นเดือนนี้นะมิถุนา
สิ้นเดือนมิถุนาเหรอไม่ใช
เอ้ยไม่ใช่สิ้น่สิ้นเดือนพฤษภา
สิ้นเดือนพฤษภานั่นแหละ ยี่สิบหกหรือยี่สิบห้าทางนั้น จำวันปลูกไม่ได้ค่ะ แต่ว่านี่แหละ เดือนหนึ่งค่ะ อายุเดือนหนึ่งเราก็จะได้เก็บแล้ว แตงกวา แตงกวาปลูกบนคันนานะคะ นี่ลูกเล็กๆก็จะแซมออกมาแบบนี้ ถ้า ต้นสมบูรณ์นะคะ ลูกเล็กๆก็จะแทงออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ แมลงมีไหมมีค่ะ นี่ แมลงก็มีค่ะ แย่ง แย่งกันเกิด แย่งกันกิน อย่างเงี้ย ยังไม่ขี้หนอนนะคะ แบบว่า นี่ แล้วแบบนี้ก็คือเนี่ย โดนหนอนแทะไปแล้ว ปลอดสารปลอดภัยจริงๆนะคะ คือเราไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย เพราะว่าเราปลูกเองกินเอง ลูกเล็กๆก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ถามว่าถ้าเจอแมลงเจอหนอนแบบนี้ทำยังไงก็นี่แหละค่ะ มือของเราเนี่ยค่ะ หยิบออกบีบออกเลยค่ะ แตงกวานะคะ เครือไม่ได้สมบูรณ์มากนะคะ แต่ว่าอยากเป็น อยากเป็นลูก ถึงเวลาเป็นก็เป็นค่ะ คนนู้นเก็บไปถึงนู่นแล้วค่ะ นี่แตงกวาของเรานะคะ ปลูกบนคันนา วันนี้มาเก็บนี่ค่ะ ได้เยอะเลย ได้สักประมาณน่าจะยี่สิบลูกแล้วนะคะ อยู่ในตะกร้า
ปลูกพอกิน
กินไม่หมดแล้วค่ะ อยู่ในนี้ยกยกดูน่าจะประมาณ สองสามโลแล้วค่ะ
ปลูกพอกินปลูกไว้
นี่ปลูกไว้พอกินนะคะ แต่ว่าก็ถ้าเหลือกินก็มีคนสนใจจะซื้อก็มีแบ่งขายค่ะ แตงกวาปลูกบนคันนานะคะ เราปลูกเองแล้วก็ มีความสุขในการได้ชื่นชมแล้วก็ได้รับประทานอย่างปลอดภัย ไร้กังวลนะคะ คนนั้นค่ะ คนพาทำ แต่ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าปลูกมาได้ สามสี่ ปี ใช้เมล็ดพันธุ์นี้ปลูกตลอดก็ ก็คือจะดกแบบนี้ตลอดเลย แล้วก็ได้เก็บผลผลิตจริงๆนะคะ ถ้ามีหนอนมีเพลี้ยเราก็ใช้มือลูบ ลูบลูบออกแค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้ทำอะไรมาก
ส้มควันไม้บางครั้ง
อ๋อ แล้วก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ สะเดาเหรอ ที่ใช้หมักเอง ลดด้วยน้ำหมักที่ตัวเองหมักเองจากจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ แตงกวา พอโตแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เขาบอกว่าตอนเย็นเขาจะมาเก็บนะคะ เขายังเสียดายอยู่ เหมือนลูกยังไม่โตเท่าไหร่ หวานมาก กรอบมากค่ะ นี่ แตงกวา แตงกวาปลูกบนคันนา นะคะ คลิปนี้ก็นี่แหละมานำเสนอแตงกวาปลูกบนคันนา นอกจากเราจะปลูกผักข้างบ้านแล้วเราก็ยังมาปลูกแตงกวาอยู่บนคันนานะคะ เวลาฤดูทำนาเราก็จะปลูกแตงกวาปลูกถั่วฝักยาวไปด้วยนะคะ นี่มาดูนะคะ โอ้โห ลูกนี้ก็โตมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บไอ้ที่เพิ่นตัดไว้เนาะ นี่ก็จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันไปเนาะ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ เต็มกำมือนะคะ ลูกนี้ตัดเลยยัง อ๋อ ตัดแล้ว นี่ เห็นไหมคะ สวยงามเลย แตงกวาปลูกบนคันนาค่ะ เก็บไม่หมดนะคะ ล้นมือ นี่ เก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่เล็กๆก็จะน่ารักแบบนี้ค่ะ วันนี้เก็บแตงกวาก็ได้ครึ่งตะกร้าเลยนะคะ แตงกวาของเราปลูกบนคันนาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แตงกวาปลูกบนคันนาค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ